สวัสดีครับ ผมน้องสตาร์ครับรายในคืนน้องสตาร์ครับ วันนี้เราจะทำเบนโตะเผ็ดมาก ซึ่งวันนี้ครับก็เป็นโตะรสจัดจ้านนะครับผมเพราะว่าเป็นสีแดงครับคนนี้เนี่ย
ดูไปทีเดียวรู้เลยโอ้โห
โอเค มาลองแกะให้
ผมว่าแม่งไม่เอา เสื้อผ้า
เฮ้ยเผ็ดมาก อ่ะลองดู
อะไร
อ่ะลอง
มีมดอยู่ปะ
นี่
มีได้ไงวะ ไม่นอนที่นอนสะบัดแล้วนะ ไม่เองนี่หรอ จับเจอเลยเหรอ
ตู่ก็เจอ ตู่ยังเจอเลย
เหรอ
ปิวมา
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันปิวมา น่าจะตามมา
เห็นตรงนั้นน้ำสะบัดทั้งหมอนทั้งหน้า มีแค่นิดเดียวก็กวาดลงมาแล้วก็ไม่เห็น เรียกมาจากไหนวะ
ก็สีนั้น
อันไหน อันนี้ไม่เอา
สลับกับอาจารย์
เนี่ย ว่าถ้ามีมันจะหล่นไปแล้วมดเนี่ย ถ้าไม่มีตอม
เผ็ดมาก
เด็ดเด็ดต้องกินดิ เสียงไม่เผ็ดนะ ถึงก้มหลังข้างก็สบาย
เผ็ดมาก
โอ้โห เก่งใครเนี่ย
เจ๋งเลย
เริ่มไม่ไหวแล้วสงสัยต้องปูสองฝั่งแล้ว แม่งปวดหลังไม่เป็นไรนอน
บอกนะ
ปวดสองคืนก็เริ่มเดี๋ยวค่อยปูพรุ่งนี้จะปวด ถ้าปวดไม่มากหรอกไม่นอนได้
เผ็ดมากน้ำน้ำน้ำ
อีกอย่าง
เผ็ดมากน้ำ เผ็ดมาก เผ็ด คนเผ็ดมาก โคตรเผ็ด
ไปไหนเยอะ อ่ะ
กินกันข้างนอก
อ๋อไม่ยิ้มนะ
มันลงมาพ่อ
สุดท้ายก็ช็อกโกแลตแล้ว
กินเลย ป้าเล่น ทิ้งเลย ดูดิ จอดแล้วที่เอาเรื่องโทรศัพท์
โอเคครับ ให้อย่าลืมกด subscribe channel ครับ
มันกดราคาก็ให้มันไปไม่ได้ว่าอะไร
ช่องสตางค์ครับ ถ้าอย่าลืมกด subscribe channel ครับ ให้ติดตามผมครับเผ็ดมาก ครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตีนเกี่ยวแม่งไง
เผ็ดมาก